เป็น มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนนะฮะ ร่วนนะครับ ไม่มีกลิ่นนะฮะทดสอบแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ จะเป็นมูลไส้เดือนนะฮะข้างล่างก็จะมี ไส้เดือนนะครับมีไข่ไส้เดือนด้วยนะนี่นะฮะ อันนี้มีตัวไส้เดือนนะครับ นะไส้เดือนนะ พัน AF นะครับพัน AF นะครับนะฮะ หมดไปเลยนะ ข้างล่างนี้เขาจะว่าน่าจะ กินหมดแล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง นะ อันนี้น่าจะเป็นลูกมันนะครับ ลูกไส้เดือนจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ ที่ใหม่นะครับ ที่มีอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องร่อนออกก่อนนะครับ ส่วนขี้ไส้เดือนพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับปุ๋ยชั้นดี ต้นไม้จะเริ่มเติบโตอันนี้จะเป็นไข่ไส้เดือนนะครับเห็นไหม จะเป็นสี ส้มๆน้ำตาลส้มๆเนี่ยครับเป็นไข่ไส้เดือนนะฮะ อันนี้นะนี่2 ฟองครับ3 ฟองนะ3 ฟอง 4 ฟอง5 ฟองโอ้เยอะครับ เริ่มต้นที่3 ขีดนะครับ3 ขีด 3 กะละมังนะฮะ กะละมังแรกนะครับเดี๋ยว ผมจะร่อนก่อนนะครับ